อันนี้ของพ่อ
ไอ้ของพ่อก่อน
ขอหลวงพ่อก่อนของพ่อมาก่อน
เอานี่
อ่าของหลวงพ่อ
ไอ้ของพ่อเป็นของพ่อของพ่อจังหวัดครับ
นี่ของพ่อ อายุวัฒนมงคลครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
แม่ครับ
อ่าอ่าต่อนี้ หมอน
หมอนน่าจะมีคน
หมอนพิเศษมั้งอันนั้น มีอาสนะด้วย
เจ๊เกียวหอม
อันนี้อันนี้ของพระครูหมอน
อะไร
ของพ่อนี้ อันนี้ของพ่ออ่ะนี่ของหลวงพ่อ
อะไรอ่ะ
สาธุนี่จากหลวงพ่อ
ผมไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้ของผม
ใช่
นี่ของผม ตอนนี้ผมครับ
นี่ของพ่อครับ
นี่บูชาพระ
ของพ่อจังหวัด
อ่าอ่าอยู่ในนี้รวมกันหมดเลยอันนี้ของหลวงพ่อ
เออ
อ่าอันนี้ของผม
อ้าว
อ่าเดี๋ยวนะ
เออพักกัน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ของผม นี่นี่มีชื่อ
ครับผมครับผมครับผม
อ่านี่ของเจีย
แบนมันด้วยของพ่อจังหวัด
เฮ้ยแบนอ่ะเอาแบนมาด้วยลืมเลยอยู่ในรถ
เฮ้ย เฮ้ยลืมแบน
เอาแบนมา
อันไหนครับหยิบมาก็ได้
เดี๋ยวพระคุณ อายุวัฒนะมงคล
ขอบคุณครับ
ครับ
กราบก่อนครับพ่อหน่อย
ครับ
ครับผมขอบคุณมาก อ่านี่ แจกบูบู ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาไปให้พ่อถุงหนึ่ง นี่นี่ถุงตาปากมาแล้วเนี่ยหม้อพัดเนี่ย เอาไม่ได้มนต์พระยันโตหน่อยเหรอ
อ่าพ่อพัดถ่ายรูปเลย
อ่ารูปเลยนะ
ไหนใครถ่าย
ครับครับเดี๋ยวแป๊บ
เราถ่ายนะอ่าสาธุ
เดี๋ยวรอผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอผมด้วยนะครับ
ตาลปัดเนี่ยอยู่ข้างบน อ้าวพี่บอย เดินจากราชบุรี มาไกลมาก
โอ้โหพี่บอย
วันนั้นเขามาให้ตาลปัตรกระย่ามแล้วนะนี่
นี่ก็ให้แล้ว
ฮะเอามาแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ้าวเอามาตอนไหนเราว่ายังมัดมัดมัดไม่เสร็จเลย
แกแจกป่ะ
ฮะ
แกแจกป่ะ
เปล่า
แกไม่แจกหรอ
เปล่า
ตั้งหกถุง
เอาจริงอ่ะ โอ้ยจะกลับไปทวง
แกโชว์ไม่ใช่ ท่านเสกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแกโชว์หยิบมือโชว์แล้วพวกถ่ายรูปไปแล้วก็ไปโพสต์กันเลยว่า ว่าแกเสก
โอ้โห
อ้าวนี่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 
มณี วัดบางพี
เออ
วัดหลักสี่
สามสมุดเนี่ยเขากินหมดอายุอ่ะ ยุ้ยเล่นสามสมุดเลยแหละ
นั่น
อ่าครับ พี่ดีวัดจุฬามณี
หมอนนะ
นี่เขาบอยใช้
เพื่อมาเมื่อกี้
พี่ดีวัดจุฬามณีผมให้ไปอยู่กับอาจารย์อีก
จุฬาสองคัน สี่หนึ่งคันน้องพี่คัน
มีคันเดียวคันใหญ่ครับ นี่ถวายนิดนึงผมเจอกัน
อืม
ขออนุญาตมุทิตา
ไม่ว่า
สักการะ
ไม่ว่าเว
ในวาระอายุวัฒนมงคลนะครับหวยออกไปเมื่อวานด้วย
เออแจ๋วเลย
คนมีคนถามผมบอกนู่น
เขาไม่เล่นหวยแล้วเขาเล่นหวยว่าต้องทีกัน
ใช่ก็มันมันลงล็อก ครับผม
เริ่มเลยได้ไหมคะเริ่มเลยเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาจากกันก่อน
ไหนกล้องอยู่ไหนอ่ะ เราต้องมีภาพนะเออ
เริ่มผ่านแล้วทางซ้ายทางซ้าย
ไหนกล้องอยู่นี่เหรอ
เสียเพชรมา
เนี่ยก็มองอยู่นี่ เดี๋ยวยืนทานต่อ เจอคนเลย
วางวางสลับกันเลย
ท่านท่านแค่หยิบ มาลัยออก ไปโยม
อ้าว
ไป
ดีครับ
ตรงนู้นได้
การนะคะท่าน
ได้ครับ
เชิญค่ะ
พ่อเป็นไงมั่งเหนื่อยมากเลย
ไม่เหนื่อย ก็แบบนี้แหละยังรับแขกอยู่เลยทุกวัน
พวกนี้ตั้งใจจะมาเมื่อคืน แต่ไม่ไหว เลยเป็นตอนนี้
อ๋อ
ปีที่แล้วมาปีนี้มา
ตื่นแล้ว
โอ้ย ที่เรียนอะไรกัน
ปีแล้วมาเพราะเมาเรา
ไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งใจมา
พูดถูก
ไม่รู้ว่ามาจะให้บอกว่าปีนี้เราเตรียมตัวมาอยู่
แน่
แต่ยังปวดหัว
เปลี่ยนใจ
พี่พี่ติดผมหลายแก้ว
เล็บล้างไม่ได้อะสามวัน
นี่ก็นี่ก็จิ้ม เพราะผู้ผู้ในที่มันให้จิ้ม อ้าวช้อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้โยมด้วย
ไป วัดใหญ่มาแล้วก็มา
อยู่ที่
วัด
อยู่สมอง
ท่านมาเขาไหวเลยท่านยังไง
ไหวแล้ว
ไหวแล้วเหรอ
อันนี้กี่พันนะ
นี่ไง
กี่พันนะทางขวด
สองพัน
กี่พัน
สี่พันเอง
ถ้าอีกขวดเป็นแปดพัน
อ๋อระบบบูทันสมัยมากเลย
แปดพันก็น่าจะพอต่อวัน
รถเดียวกันเลย
ลูกศิษย์มารับ
แปดพัน
มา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 
เห็นอันนี้มันดำๆอันนี้มันส้มๆไม่ใส่แว่นไม่รู้เลย จริงๆไม่เห็นหรอก
แต่ใจอ่ะ
อ่าจัดที่การ อาสาธุโชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง นายกนี่
พอได้รับตึงใจ
อืม อืม
ทุกค่ะ
ก็มีสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับสาธุขอบคุณครับ
อันนี้หนักอันนี้
เอา
อันนี้ก่อนนะ นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับขอบคุณครับ
หนักอันนี้หนัก
ใหม่ทุกคน
อันนี้หนักหน่อย
ครับสาธุขอบคุณครับ
มี ไอ้นั่นมันน้ำมัน
ดูดิ
ลูกลูกศิษย์เขาแขวนของ ของพ่อแล้วไปโดนรถ
โยก
ใต้พอไปใต้รถสิบล้อน่ะเขาแขวนอยู่องค์เดียวเขารอด ไอ้น้ำแตกมันนะ อ่าเขาเวทน่ะ ตกไปอยู่ในใต้รถสิบล้อ
ตัวเป็นไรป่ะ
ตัวไม่เป็นไรเลย อ่าเขาให้มาขอว่า
ได้ได้
แตก
ได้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  เออ ครับ
แจกเยอะแจกเยอะ เมตตาเมตตาแจก แจก
ได้ยัง กลับเองนะ อ่าดีมากนะ วุฒิพา พาน้องกลับบ้าน
สาธุ
โยมเคยเอาเคยเอาไอ้นั่นมาส่งเนี่ยพวกผัดหมูผัดหนู
อ๋อ
หมายขอ
เอามามามา ครับผม
รุ่นเนี้ย
ครับผม
ในกระจกแตกนะแต่องค์พระเนี่ยหลุด องค์พระเวทหลุดไปอยู่ใต้รถ
จะจะอย่าไปอยู่ใต้รถใหม่นะ โอ้ มามา เขาบอกเฮ้ยกล้องอยู่ตรงนู้นครับ อ่าสาธุโอเคครับ
ครับผม เรียบร้อยครับ
อันนี้
ลาบูบู
เน้นๆหน่อยนะ
ขอบคุณมาก
ครับค่อยๆถวายกันเลยครับ
อ่ เดิน อ่า โอ้ยตัวนี้นะ ครับปุ๊บ โอเค อ่าครับโชคดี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  ครับ ครับผม อ่าสาธุโชคดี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  ครับผม สาธุเอามา
เข้ามาที่คนไหนครับ ไปเดินเอาก่อนเร็ว
ครับผม
เดี๋ยวต้องมาเรียกมาหาอะไรเนี่ยเจอคนอะไรครับครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรียกให้แขก
อ่า
ชอบมาหยิบหยิบจะได้กัน
ครับผมโอเค
นี่นี่
เป็นลูกของเขาพวกโดน รถทับตายที่เขตบางนาก็เลยไปช่วยคดีเขาก่อน
ครับผมครับผม
ครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ เอานี่
ยังเลยเดี๋ยวทำไม่ดีก่อน
ภาพประวัติศาสตร์
เดี๋ยวต้องลง
ยัง
ไม่ครับมารอบบ่ายครับ
สาธุ อ่ะยกเลย
ออกจากโรงพยาบาล
เออเว้ย มีสองคน
อ่า ครับขอบคุณครับ เอานี่เอ๊ะ อ่า อิติเลยเป็นตัวอิติปิโตเตนะโมนะโมตมิไม่ได้ไม่ติไม่ใช่ไม่ติมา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 สัพพะลาภาภวันตุเตโหตุนะโมพุทธายะ อ้าวโชคดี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  โชคดีโชคดีนะ ครับ